สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ เอาสินค้าของแท้ ช่วงนี้จะมีแต่ของแท้นะครับ คอร์ส DBX 2 ทาง 3 ทางแท้นะครับ แท้มหาจักร ท่านใดสนใจติดต่อได้ครับ 0884078974 นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับผม วันนี้เอาสินค้ามานำเสนอ เริ่มต้นจากเป็นคอร์ส DBX แท้มหาจักรก่อนแล้วกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็น DBX แท้มหาจักรนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 3,800 พร้อมส่ง สภาพสวยนะครับผม สภาพหายากนะครับ สวย ใช้งานปกตินะครับผม นะครับ EQ Pro Eurotech 1,500 พร้อมส่ง EQ NPE นะครับ จะเป็นรุ่น CE นะ รุ่นเดียวกับ BS นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นของ NPE นะ ใหม่ NPE อยู่ที่ 2,500 พร้อมส่ง แล้วก็จะเป็น EQ นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสไลด์สั้น 2 ชั้นนะครับผม มือหนึ่งเกือบ 8,000 นะฮะ 7,900 ตัวนี้อยู่ที่ 2,500 พร้อมส่ง ด้านในอะไรเกตท็อป คอร์ส NPE นะครับ 1,800 พร้อมส่งนะ ครับผม ผลิตในไทย ผลิตในไทยนะครับผม ของ NPE ส่วนมากจะผลิตในไทย ตัวนี้ผลิตจีนนะฮะ <coughs> โอเคเนาะ สามทางก็มีนะครับผม พอสามทาง DBX แท้เลือกได้เลยครับผม นะครับ 4,500 พร้อมส่งนะฮะ ตอนนี้จะเป็น EQ DBX แท้นะครับ สีดำ 3,600 พร้อมส่งนะครับผม โอเคเนาะ เดี๋ยวมาดู power กัน power ACM Audio 215 นะครับ 15 ข้างละ 2 ได้ตัวนี้ ของที่ผมขายไม่มีจีไม่มีฮัมนะครับ ใช้งานปกติทุกตัว อยู่ที่ 4,500 พร้อมส่งนะครับผม แล้วก็มาเจอคาวแท้นะ คาวตัวนี้สภาพสวยมากนะครับผม โอ้ ท่านไหนเป็นแฟนพันธุ์แท้คาวของแท้นะครับ ตัวนี้นะครับขายอยู่ที่ 5,500 พร้อมส่งนะครับ เป็น XLS 402 แต่บอกก่อนเลยว่าสภาพสวยนะครับ สภาพสวยมาก ท่านดูสภาพนะครับ สีนะครับ สนิมสนิมไม่มีนะครับผม สภาพสวยมาก โปรยูโรเทคนะครับ โปร 2,500 นะครับ มีคอร์สด้านหลังครับ ปรับขับเบสได้นะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ 3,650 พร้อมส่งนะครับผม 0884078974 เดี๋ยวเราจะพามาดูข้างๆ เราพามาดูตรงข้างกัน Power Mix นะครับ 4,900 พร้อมส่งตัวใหญ่ๆนะ ข้างละ 350 วัตต์ RMS นะครับ วัตต์รวมคือ 700 วัตต์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นพัดลมออกข้างนะครับ มีด้านในให้ดูหมดนะครับ แล้วก็คาวนะครับ ถ้าที่ผมบอกว่าสภาพสวยท่านดูนะครับ โอ้ ถ้าสภาพสวยกริบเลยนะครับผม ซีเรียลของคาวนะครับ ซีเรียลของคาว นะครับถ้าสภาพสวยใช้งานปกตินะครับ แล้วก็โปรยูโรเทคตัวนี้สามารถมีคอร์สปรับขับเบสได้นะครับ โอเคเนาะ ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ 0884078974 นะครับผม DBX คอร์สดิจิตอลแท้นะครับคอร์สดิจิตอลแท้ ตัวละ 7,500 พร้อมส่งตัว USA 7,900 สนใจ add ไลน์มาคุยได้ 0884078974 นะครับผม สภาพนี้สวยงามนะครับ ใช้งานปกติ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับผม 0884078974 นะครับผม PK Audio 1989 เนาะเอาสินค้ามานำเสนอกันนะครับคาวแท้ 5,500 นะครับผม ของแท้จบเลยนะครับมือแรกนี่แพงนะครับ ราคาสูงมากนะครับ ราคาหลักหลายหมื่นนะครับผม โดยที่นวัตกรรมเนาะท่านไหนชอบของแท้อย่างนี้นะครับ อยู่ที่ 5,500 พร้อมส่ง 402 นะครับ แล้วก็โปรยูเทคโปร 2,500 3,650 ACM Audio 4,500 4,500 พร้อมส่งนะครับผม สนใจติดต่อมาเลย 0884078974 นะครับผม PK Audio 1989 นะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องมาคุยนิดหน่อยนะครับผมสำหรับท่านที่ปลายทางทางเราไม่ได้ทำจริงๆนะยกเลิกไปหมดแล้วนอกจากวัดป่า คือพูดง่ายว่าจะตัดปลายทางออกจากระบบเลยนะครับ ไม่มีแล้ว ท่านใดสนใจก็ add ไลน์มา 0884078974 ท่านที่โทรนะครับผม สนใจอันโต้นะครับ 122 สีดำอ่ะ ตัว 3,000 มาอีกหนึ่งตัวนะ ท่านไหนสนใจติดต่อมาเลย แล้วก็ EQ 2231 USA นะครับ ตัวละ 7,900 นะครับผมกำลังมานะครับผมกำลังมาตอนนี้กำลังทำแกะด้านนอกด้านในให้ดูละนะครับ ตามหาจักร แล้วตัวที่ Made in China ตามหาจักรจะอยู่ที่ 7,500 นะครับ Made in USA จะแพงกว่า 400 7,900 นะครับผม EQ 2231 แท้มหาจักรนะครับผม โอเคเนาะแล้วก็ Mix Sound Base รุ่นใหญ่นะครับจะดูที่ 4,500 นะครับถึง 4,900 เดี๋ยวยังไงมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะ สภาพสวย โอเคนะผมท่านไหนสนใจติดต่อได้ครับ 0884078974 นะครับ อยู่นวนครตำบลคลองหลวงนะครับผมตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี นวนครนะครับผม สินค้ามีตามนี้นะครับ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะครับผม เพราะว่าบางท่านเอาไว้รับงานสงกรานต์ท่านไหนนะครับ power ก็มีมาน้อยเหลือเกินเพราะเราคัดนะครับ คัดแล้วคัดอีกก็ลูกค้าก็ไปขายเจ้าอื่น เนื่องจากว่าคัดเกินนะ <laughs> ก็มีมาให้เท่านี้แล้วนะครับผมมีมาให้เท่านี้นะครับ ท่านไหนสนใจติดต่อได้นะครับ 804078974 นะครับผม Power Mix ตัวนี้เอาไว้เล่นสงกรานต์จบเลย ซื้อตู้ PS 15 สักคู่หนึ่งแล้วเอา Power Mix ตัวนี้ไปปรับรายละเอียดซ้ายขวา มีบลูทูธ USB MP3 Effect นะครับโอ้ตัวนี้คือหรูมากนะครับ และหนักใหญ่ด้วยนะครับผม ใหญ่มาก ใหญ่นะท่านดูมือผม หนักด้วยนะครับผมพัดลม2ตัว 4,900 พร้อมส่งเลยนะครับผม ท่านไหนสนใจนี่ติดต่อได้เลยครับ 0884078974 นะครับ PK Audio 1989 ฝากกลุ่มความรู้เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ กลุ่มความรู้เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ มีกลุ่มของ PK Audio กลุ่มเดียวนะครับ ก็คือสมาชิก 170,000 ถึง 180,000 นะครับ เกือบเกือบ 200,000 ละ ถ้าสมาชิก 200-300 3-4 พันไม่ใช่ PK Audio นะครับ กลุ่มของ PK Audio แท้ต้องความรู้เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผม โอเคนะครับผมท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน ตัวไหนลดได้ลดตัวไหนลดไม่ได้ก็ราคาตึงนะครับ บางทีเรามีค่าใช้จ่ายค่าขนส่งนะครับผมเมื่อกี้ก็ไปซื้อกล่องเข้ามากล่องละ15 บาทลังนะครับลังแพ็ค power รอบนี้ได้ถูกหน่อย รอบก่อนลังละ25รอบนี้ ขอพิเศษหน่อยลังละ15นะครับ ได้สุดแล้วนะครับ บอกว่ารอบหน้าจะเป็นลังละ20ก็ไม่เป็นไรนะครับ บางทีมันต้องซื้อ bubble ซื้ออะไรมาวันนี้กันกระแทกของเก่าบางทีก็ใช้ไม่ได้นะครับผม ต้องเก็บไว้แพ็คบ้างไอ้บางๆเนี่ยไม่กล้าแพ็คเดี๋ยวพังมีปัญหาเราต้องส่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาให้ดูขาตั้งตรงนี้นะครับ ดอกสนใจนะดอก15เรามีขาตั้งตรงนี้นะครับ ที่ซื้อมา 5,000 นะตัวนี้ซื้อมา 5,000 ค่าส่งอีก250ไม่ได้ใช้เลยนะ ของดีนะครับ เบาทนนะดูได้เลยนะของตัวนี้ ท่านไปดูในอินเทอร์เน็ตได้เลยยี่ห้อนี้ มือหนึ่งเลยสภาพซื้อมาไม่ได้ใช้ ขอขาย 2,500 พร้อมส่งนะครับ ติดต่อจาก Facebook เท่านั้นนะครับ เพราะว่าในกลุ่มเราขาย 3,000 ตัวนี้ขอขาย 2,500 พร้อมส่งจบเลยครับ ยอมขาดทุนนะครับผมซื้อมาคู่ 5,000 ค่าส่งอีก250นะครับ สนใจติดต่อได้ครับ 08840789 ลังนี่ก็เอามาท่านเนี้ยลังใหญ่ลังละ15 บาทนะครับ โอเคนะครับผม ที่มีเสียงเนี่ยบางทีตัวนี้นะครับ ร้อนนะครับผมไม่สามารถเปิดหน้าได้รอช่างมาทำตรงนี้ทะลุออกหน้าบ้านนะครับผมท่านไหนสนใจติดต่อได้ครับผม 0884078974 นะครับ PK Audio 1989 นะครับผม ส่วน Power อย่างที่บอกนะครับ เรา test ทุกตัวใช้งานปกติก่อนแพ็ค test อีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ 100% นะครับผม เพราะฉะนั้นสินค้าที่จะมีปัญหาและหลุดจากเราแทบไม่มีเลย 0.001% เลย เพราะก่อนแพ็คเราก็ test อีกรอบหนึ่งก่อนซื้อเรา test รอบหนึ่งแล้วเราเอามาเล่นมาเปิดก็ test เล่นไปอีกนะครับมาอย่างเงี้ยมาลองมาเปิดเล่นไปอีก แล้วก่อนแพ็คก็ต้อง test 2-3 รอบต่อตัวอย่างเงี้ยโอกาสที่จะมีปัญหาน้อยมากนะครับ เหมือนตัวนี้นะฮะโอ้โหบอกว่าเสียงฮัมไม่มีเลย ก็ตามนั้นนะครับผมไม่อยากพูดอะไรเยอะโอเคเนาะ ท่านไหนสนใจติดต่อได้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไม่ได้อุดหนุนก็เม้นทักทายกันได้ สวัสดี FC ทั่วประเทศไทยผมไม่มีศัตรูนะครับ มีแต่มิตรมีแต่พี่น้องนะครับผม เป็น FC กันทั่วประเทศไทย ขออภัยพ่อค้าบางท่านด้วยที่ว่ามาขอสินค้าราคาส่งจากผม ซึ่งผม บางทีก็แบ่งจากพ่อค้ามาแล้วก็รับเทิร์นมาซึ่งราคามันจะสูง เราไม่ได้ไปเหมายกวง บางทีคัดมาของสวยงามก็ต้องสู้ราคาเขาไว้ นะครับ เราไม่ได้เอาของทั่วไปมานะครับ ก็เลยราคาสูงนิดนึงนะครับ ผม ก็เลยแบ่งให้ใครไม่ได้ นะครับ ก็คือขายไม่ได้สูงเกินนะ อย่างคอร์ส DBX เนี่ยเขาขาย 4,500 4,800เราก็ขายตามราคาตามสภาพ แต่เราจะมาขาย 5,000 5,500 ไม่ได้ไงครับ เราก็เลย ได้มาราคาสูงเราไม่สามารถแบ่งได้ แต่บางเจ้าเขาเหมายกวงมาเขาตีราคา แต่ทุกอย่างมีต้นทุนครับ ตียกวงเขาก็ต้องมีค่าน้ำมันไปนะครับ ค่านายหน้าไปหา นะครับ ค่าสืบต่อรถโอ้หลายอย่างนะครับผม ดีเจอดานอีกเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ